สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอดมินปัตย์อีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินก็อยู่กับน้องไม่รู้ไม่ชี้แฮ่น้อง Mitsubishi ค่ะ วันนี้นะคะ ตัวนี้แอดมินเคยรีวิวพวกรอบรถไปแล้ว แล้วก็ภายในไปแล้ว วันนี้แอดมินก็เลยจะมาเปิดเครื่องให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็มาเปิดกระโปรงน้องกันเลยค่ะ แต่น้องอาจจะเขินนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องโดนเปิดกระโปรงค่ะ ตัวนี้นะคะเราก็มาให้ดูนะคะ ตัวน้องนะคะก็ยังเป็นเครื่องเดิมๆใสๆเลยนะคะ ก็คือยังไม่มีการแกะนะคะ ดูจากรอยพวกนี้ก็คือยังอยู่ครบเลยรอยน็อตไม่มีการโดนไขนะคะ ก็ดูไปก่อนเลย ตัวนี้นะคะก็เป็นเครื่องเดิมๆเลยนะคะเราดูได้เลยนะคะ ถ้าเป็นพวกที่มีสีแต้มเนี่ย ก็คือจะยังเป็นเครื่องเดิมๆนะ เราก็ดูคร่าวๆนะคะ ปิดน้องดีกว่าเดี๋ยวน้องเขินเนาะน้องดูเปิดกระโปรง ดูเปิดกระโปรง ภาษาอย่างวะ แล้ววันนี้นะคะ ทุกคนชาวต่างชาติเนี่ยเป็นคนที่ชอบผู้หญิงผิวสองสี แอดมินก็ผิวสองสีเหมือนกันนะคะ ทุกคนอาจจะยังไม่รู้เดี๋ยวแอดมินโชว์ให้ดูค่ะ นี่เลย ผิวสองสี อะไร โอเคค่ะ วันนี้นะคะแอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะรถสวยรถดีคุ้มค่าคุณราคาให้มาที่ประเสริฐผลสกลนครนะคะ จะได้มาเจอกับแอดมินน่ารักน่ารักคนนี้นะคะ